เรื่องราวของยายเทียนคำ ตอน บุญขึ้นดาวส่องชีวิต หลานเอ๋ย เคยสังเกตไหม ว่าช่วงไหนในชีวิต อยู่ดีๆ ก็เหมือนทุกอย่างมันลงตัวไปหมด เงินก็มาแบบไม่ได้คาด คนก็เมตตา เหมือนดาวบนฟ้ามันหันมาส่องทางให้เราเดินชัดขึ้น คนโบราณเขาเรียกแบบนั้นว่า บุญขึ้น ดาวส่องชีวิต ฟังชื่อเหมือนเรื่องลึกลับใช่ไหม แต่แท้จริงมันคือศิลปะแห่งการรู้จังหวะของชีวิต ที่คนสมัยก่อนเรียนรู้จากฟ้า จากธรรมชาติ จากใจตัวเอง ถ้าหลานเคยรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตมันติดขัด บางทีนะลูก อาจไม่ใช่เพราะฟ้าไม่ให้ แต่อาจเพราะดาวของใจเรายังไม่สว่างพอ
คนโบราณเขาเชื่อว่าฟ้ามีชีวิต ฟ้ามีหู มีใจ เวลาจะขอฝน เขายกมือไหว้ฟ้า เวลาจะเดินทาง เขามองดาวนำทาง ไม่ใช่เพราะงมงาย แต่เพราะเขารู้ว่า ฟ้าคือกระจก ที่สะท้อนใจคน ถ้าใจเราสงบ ฟ้าก็สงบ ถ้าใจเราวุ่น ฟ้าก็มัว ยายจำได้ ตอนเด็กๆ เวลาพ่อไปทำนา เขาจะเงยหน้ามองดาว แล้วบอกว่า คืนนี้ดาวข้างขึ้นแรง บุญของเราก็ขึ้นตาม ตอนนั้นยายยังไม่เข้าใจ จนวันหนึ่ง ยายล้มป่วย พ่อบอกให้ลองนั่งมองฟ้าเงียบๆ แล้วพูดกับดาวว่า ลูกไม่ขออะไร นอกจากให้ใจนิ่ง เช้าวันต่อมา ยายรู้สึกเบาลง เหมือนฟ้ารับฟัง ดาวไม่ใช่ของคนบนฟ้า แต่เป็นของคนที่เชื่อในความดีที่ยังอยู่ในตัวเองต่างหาก
ดาวแต่ละดวงส่องคนไม่เท่ากัน หลายคนถามยายว่า ดาวบนฟ้ามันก็อยู่ดวงเดียวกันทั่วโลก ทำไมดาวพฤหัสถึงให้โชคบางคน แต่ไม่ให้บางคน ยายจะเล่าให้ง่ายๆ นะลูก ดาวน่ะเหมือนหลอดไฟใหญ่บนฟ้า แต่ชีวิตคนแต่ละคนคือกระจกคนละบาน ถ้ากระจกสะอาด แสงก็สะท้อนชัด ถ้ามัว แสงก็ไม่เข้ามา ฟ้าส่งแสงมาเท่ากันทุกคน แต่ใจเรารับไม่เท่ากัน หรือพูดอีกอย่าง ฟ้าอาจให้โอกาสทุกคน แต่จะส่องชีวิตใครก่อน ก็ขึ้นอยู่กับว่า ใครเตรียมใจไว้พร้อม ดาวเหมือนครู แต่ใจเราต่างหากคือลูกศิษย์ ถ้าเราไม่ตั้งใจฟัง ครูพูดเบาแค่ไหน เราก็ไม่ได้ยิน
วิธีดูว่าบุญกำลังขึ้น คนโบราณเขามีวิธีดูง่ายๆเลยนะลูก ไม่ต้องเปิดดวงก็ยังพอรู้ได้ว่า บุญเรากำลังขึ้น 1. สิ่งที่เคยยากเริ่มง่ายขึ้นเอง เหมือนมีแรงช่วยจากที่มองไม่เห็น 2. คนที่เคยห่างกลับมาช่วยโดยไม่คาดคิด เหมือนจักรวาลดึงคนถูกใจมาหาเรา 3. ใจนิ่งขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม มันคือสัญญาณว่าดาวในใจเริ่มส่อง เพราะคนโบราณเขามองว่า บุญไม่ได้อยู่ที่ของบูชา แต่อยู่ที่แรงสั่นในใจ เมื่อเราทำดี พูดดี คิดดี ฟ้าก็เหมือนหันดาวมาทางเราเอง จะรู้ได้ยังไงว่าบุญขึ้น ง่ายนิดเดียว ถ้าใจเราเริ่มไม่อยากเอาชนะใคร นั่นแปลว่า เราเริ่มชนะตัวเองแล้ว
ดาวไม่ใช่ของใคร แต่อยู่กับใจที่เปิดรับ ฟังดูเหมือนลึกลับ แต่จริงๆมันคือเรื่องธรรมดาเลยลูก ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวศุกร์ พลังของแต่ละดวงมีจริง แต่ไม่ได้บอกว่าใครจะรวย ใครจะจน มันบอกว่าเรากำลังอยู่ในช่วงไหนของชีวิตมากกว่า เหมือนฟ้าบอกว่าตอนนี้ควรพัก หรือตอนนี้ลงมือได้แล้ว คนโบราณเขาไม่ได้ดูดาวเพื่อทำนาย เขาดูเพื่อรู้จังหวะของตัวเอง เหมือนนักดนตรีที่รู้ว่าเมื่อไรควรตีระฆัง และเมื่อไรควรเงียบให้เสียงก้อง ดาวของใจคือศรัทธา ถ้าใจเชื่อว่าฟ้าดี ฟ้าก็ส่งสิ่งดีมา แต่ถ้าใจกลัว ฟ้าก็ส่งบทเรียนมาแทน ดาวส่องชีวิตเราได้ แต่ดาวไม่ได้บังคับให้เราต้องเป็นอะไร ฟ้าให้ทิศทาง แต่ใจเราเลือกเส้นทางเอง ยายอยากให้หลานจำไว้นะ การทำให้ดาวในใจสว่าง ไม่ต้องพึ่งพิธีใหญ่โต แค่สามอย่างนี้พอ 1. พูดดี เพราะเสียงคือคลื่นพลังที่สะท้อนออกไปถึงฟ้า 2. คิดดี เพราะฟังเสียงใจเราก่อนดาวจะฟัง 3. ทำดีโดยไม่ต้องให้ใครเห็น เพราะฟ้าเห็นหมดโดยไม่ต้องบอกใคร เมื่อเราทำดีซ้ำๆเหมือนจุดเทียนเล็กๆทุกวัน วันหนึ่งแสงเทียนเราจะส่องแรงจนดาวต้องหันมามอง บางคนรอให้ดาวมาเปลี่ยนชีวิต แต่คนมีปัญญา เขาเปลี่ยนตัวเองจนดาวต้องตาม
บุญขึ้นไม่ได้หมายถึงต้องได้โชค แต่หมายถึงช่วงที่ใจเราเริ่มเห็นค่าของสิ่งที่มี ดาวส่องชีวิตไม่ได้ส่องให้รวย แต่มันส่องให้เราเห็นเส้นทางที่เหมาะกับตัวเอง ถ้าใจเรานิ่ง ฟ้าก็นิ่ง ถ้าใจเราส่อง ดาวก็ส่องตอบ คืนนี้ก่อนนอน ลองมองฟ้าสักนิด แล้วพูดในใจว่า ขอบคุณฟ้าที่ให้โอกาสอีกวันหนึ่ง วันพรุ่งนี้ ยายจะเล่าให้ฟังเรื่องดาวในฝัน ว่าทำไมบางคนฝันเห็นดาว แล้วชีวิตเปลี่ยนจริงๆ ฟังแล้วจะรู้ว่า ความฝันบางอย่างไม่ใช่แค่ภาพในหัว แต่มันคือคำกระซิบจากฟ้าที่ส่งถึงใจเรา บางที สิ่งที่ฟ้าจะบอกเรา ไม่ต้องมองด้วยตา แค่ฟังด้วยใจก็ได้ยินแล้วลูก